จุดโทษ <coughs> อ่ะ พวกแกว่าไง พวกแกว่าไง คือต้องบอกแบบนี้นะบอกแฟนๆเจ๊ดำแบบนี้ก่อนว่าเจ๊ดำเป็นคนที่ ถ้าสมัยเตะบอลสมัย วัยรุ่นกว่านี้ตอนนี้มัน26ใช่ไหมก่อนหน้านี้ สักประมาณ17-18เนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยกูจะต้องมีเรื่องกับกรรมการทุกนัดใครที่รู้จักเจ๊จะรู้ดีว่าเจ๊จะแบบมีปัญหากรรมการตลอด แต่พอมันโตขึ้นพอมาทำช่องทำอะไรหรือแม้แต่ดูบอลมาเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เราจะไม่ค่อยมีปัญหากับกรรมการเพราะเรารู้สึกว่าโอเคในเมื่อเขาตัดสินแล้วก็ตามนั้นว่ากันไปไม่ ได้มีรู้สึกว่า มันจะมีช่วงหลังๆเนี่ยมันจะชอบมีคนบอกโอ้ยแมนยูถ้าไม่มีกรรมการเป่าให้ก็ไม่มีปัญญาชนะใครหรอกหรือแบบทีมตัวเองเสียผลประโยชน์ก็จะบอกเฮ้ย ทำไมกรรมการไม่เข้าข้างเราทำไมกรรมการเข้าข้างทีมอื่นหรืออะไรเงี้ยเจ๊จะไม่ค่อยโอเคกับเรื่องพวกนี้เพราะว่า เรารู้สึกว่า ก็ให้เกียรติเขาทำงานไปมันเป็นหน้าที่เขาถ้าเขาผิดพลาดเดี๋ยวเขาก็โดนลงโทษเองอะไรก็ว่ากันไปถูกไหม แต่ช็อตเนี้ย อันนี้จากใจเลยนะจากคนที่เคารพการตัดสินของกรรมการมาโดยตลอดไม่เคยพูดใครติดตามช่องเจ๊ดำมานานจะรู้ว่าเจ๊ไม่เคยพูดถึงเรื่องกรรมการเลยสักครั้งเดียวอันนี้ไปย้อนดูได้สักครั้งเดียวไม่เคยพูดเลยแต่วันนี้ขอพูดเป็นครั้งแรก แล้วหวังว่าจะเป็นครั้งเดียว เพราะคงไม่มีกรรมการที่ไหนตัดสินลูกจุดโทษได้ห่วยแตกเท่าไอ้บ้านี่แหละ คือแบบได้ไงวะ ไม่ได้ลูกนี้มันเป็นจุดโทษไม่ได้ นะอีมาโกดิเบโลเนี่ยแล้วก็ทีมงานผู้ตัดสินจากอิตาลีทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ ลูกนี้มันเป็นจุดโทษได้ไง กติกามันบอกไว้ชัดเจนว่าลูกจุดโทษเนี่ยโอเคช็อตการพุ่งมาบล็อกของลิซานโดรมาร์ติเนสเนี่ย มือไม่ได้อยู่ใน ไอ้ลูกอย่างนี้ไอ้ลูกปิดอย่างนี้ ไอ้ลูกเขาเรียกอะไรเก็บแขนหรือแขนแนบลำตัวหรือแขนอยู่บริเวณนี้อย่างเงี้ยถ้ามาโดนยังไงก็ไม่แฮนด์ถูกไหมเพราะเราเก็บทำตัวไม่ได้ใหญ่แล้วแต่ช็อตเนี้ยจังหวะพุ่งเข้าไปบล็อก มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่พุ่งไปบล็อกอย่างนี้แล้วสามารถเอามือไพล่หลังหรือมือแนบลำตัวได้มีคนเดียว พ่อมึงอะกรรมการ มันไม่ได้คือพุ่งไปบล็อกก็บล็อกอ่ะมันก็เก็บแขนถ้าดูดีเขาก็ไม่ได้กางแขนนะ เห็นไหมเขาก็พุ่งไปอย่างนี้ แล้วบอลฉลับต้นขาลิซานโดร บอลฉลับต้นขาลิซานโดร ลูกแบบนี้ ตามกติกานี่คือกติกาล่าสุดเลย ที่เขาเปลี่ยนกันมาเมื่อประมาณ 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกแล้วว่าถ้าไม่ได้ตั้งใจ ใช้แขนเพื่อป้องกันประตูหรือทำให้ตัวใหญ่ขึ้น ไม่เป็นแฮนด์บอล1และ2ถ้าบอลฉลับ จากการสกัดของตัวเอง แล้วมาโดนแขน ก็ไม่แฮนด์บอล นี่คือกติกานะ เจ๊ไม่ได้พูดเองนะ อันนี้คือถ้าเกิดใครที่ติดตาม Law of the Game หรือว่ากติกาของฟุตบอล จะเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้ แล้วช็อตนี้ต้องบอกแบบนี้นะ <coughs> บอกแบบนี้ คือหลายคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมผู้ตัดสินถึงไม่ออกไปดูจอ เจ๊ดำอธิบายแบบนี้ก่อน ผู้ตัดสินในสนามจะออกไปดูจอก็ต่อเมื่อ VAR ทักท้วงลงมา เข้าใจตรงกันแบบนี้เลยนะ หลังจากนี้จะได้เข้าใจและนี่คือเรื่องจริงคือแฟกต์คือกฎกติกา จะได้ไม่ไปบางคนเสลอเข้ามาอย่างเมื่อกี้โทษกรรมการอย่างนี้คือเสลอนะนะ เพราะนั้นเนี่ยจำไว้เลยถ้าผู้ตัดสินในสนามเป่าปิ๊ดเป็นจุดโทษ เป็นประตู เป็นใบแดง พวกเนี้ยตามเกณฑ์ VAR ที่เขาต้องเช็คอะถ้าผู้ตัดสิน VAR มองว่าเฮ้ยตัดสินเหมือนกัน มองไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ต้องไปดูจอ เขาเรียก silent check เช็คในหูได้เลย เพราะนั้นไม่ต้องไปดูจอ แต่ถ้าผู้ตัดสิน VAR เตือนมา เฮ้ย ไอทิศมึงไปดูสินะ ไปดูจอไป มึงไปดูก่อนบอลมันฉลับต้นขามาโดนมือ ไปดูจอไอทิศ ถ้าผู้ตัดสินในสนาม ยืนยันว่าเฮ้ย กูไม่ดู กูเห็นชัดเลยตำแหน่งนี้ ผู้ตัดสิน VAR จะต้องแย้งอีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไปดู มันมีช็อตที่มึงอาจจะพลาดไปหรือเปล่า ซึ่งผู้ตัดสินแม่งไม่ดู นั่นแปลว่า VAR เองก็มองตรงกันว่า โอเค เป็นแฮนด์บอล เป็นจุดโทษ เคลียร์นะตรงนี้ อันนี้คือกฎกติกาที่มาเล่าสู่กันฟังนะ จะได้เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งผู้ตัดสินชุดนี้ต้องรับผิดชอบไป แต่การรับผิดชอบของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันของเรานะ อันนี้เจ๊ไม่ คือเจ๊เป็นคนให้เกียรติในแต่ละคนน่ะ แต่ละคนที่เขาทำหน้าที่ของเขาอ่ะ ก็คุณมีหน้าที่เตะคุณก็เตะ คุณมีหน้าที่เป็นสื่อคุณก็เป็นสื่อ คุณมีหน้าที่วิจารณ์ก็วิจารณ์ คุณมีหน้าที่เป่า ตัดสินเกมคุณก็ตัดสิน แต่ครั้งนี้มันครั้งแรกเลย ขอพูดครั้งแรกในชีวิตเลยที่พูดถึงเรื่องการตัดสินของผู้ตัดสิน มันไม่ถูกอ่ะ มันไม่ถูกอ่ะ คือเรื่องกางแขน เรื่องไอ้ทำตัวใหญ่เนี่ย ลืมไปเลย ตัดทิ้ง ประเด็นนี้เข้าเกณฑ์คือบอลฉลับตัวเอง แล้วมาโดนมือตัวเอง ประเด็นนี้เป็นแบบนี้ เพราะนั้นหลายคนบอกเฮ้ยเจ๊เก็บแขนแล้วจุดโทษได้ไง ตัดประเด็นนี้ทิ้ง ประเด็นนี้ไม่จำเป็น ประเด็นที่จำเป็นที่ต้องคุยกันคือบอลมันฉลับขาลิซานโดร มาร์ติเนสขึ้นมาโดนแขน